จากเข้ามาไม่ไกลนะครับ ก็จะมาเจอนะครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ เป็นจุดที่เราเพิ่งเข้ามานะครับ มีชาวต่างชาติ คนคนไทยเราเสียเงินไหมนี่
อ๋อไม่เสียค่ะ
ไม่เสียเสียแต่ต่างชาติ อ๋อ
เสียแต่ผู้ติดตาม
อืม
ไปแปดร้อยหรือไปพันหนึ่งคะ แปดร้อยเดินตรงค่ะพันหนึ่งเลี้ยวขวาค่ะ
ค่ะ ไปแล้ว
เชิญค่ะ
มีนักท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวที่มาก่อนเราแนะนำบอกว่าทางนี้สบายกว่า
ใช่ค่ะฝั่งนี้คือทางเดินมันจะเรียบแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะได้ชมลำธารไปด้วยเรื่อยๆ
ชมธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อืม
นะก็จะต่างกันนิดนึงฝั่งนี้ก็คือจะเดินขรุขระนิดหน่อยแต่ว่าก็จะเป็นป่านะชมป่า
ครับ
ไกลหน่อยแต่เดินง่ายค่ะแล้วก็ได้ชมลำธารไปด้วยเรื่อยๆสบาย
เอาพระหลานมาน้ำตี พระหลานมาน้
ๆยืนเลยค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้ได้หน่อย
ำวิดีโอครับไปเลยครับไปเลย
มีเอ่อเจ้าของช่องค่ะ
ไปเลยครับไปเลย
มาค่ะพี่นาไปทางพิเศษค่ะ
ช่องไหนช่องไหน
อ่าย้ายจากช่องสามมาช่องสี่แล้วครับ ดินแม่ลัง อ่าสวยงามครับสวยงามนางแบบเราเราเปลี่ยนชุดยัง เปลี่ยนชุดว่ายน้ำยังชุดว่ายน้ำ อืม ชุดว่ายน้ำ เรามีเสียงน้ำเสียงลำธารให้ฟัง สดชื่นครับสดชื่น แต่สิมีรูปแต่กุ้มเดียวเดียวแล้วนี่
เอาถ่ายรูปหัวสมัย
<laughs>
มาทางเดียวกันอีกแล้ว
ถ่ายรูปจนแขวแห้ง
สาวเหลือหน่อย
โอ้ยรุ่นอายุหน่อยคือกันตัวนี้ ของพวกผมสี่สิบปีทั้งนั้นเนี่ยนะครับนี่ สี่สิบปีก็จะฮอดร้อย สี่สิบปี
ปีเลย
อีกสี่สิบปีร้อยพ่อๆกันแล้วเนี่ยอายุน้อยครับอายุน้อยสี่สิบ
อายุเหลือน้อยว่ะขอนแก่น
อายุเหลือน้อย
แต่ความสวยเกินร้อย
กลับเมื่อนอนใส่นี่
นอนอยู่นะครับอยู่
กระบี่ผม
กระบี่ พ่อกันพุ่นเด้อบางพุทธอันฝรั่งหลายๆพุ่น จะได้มีมูล
ท่ายวางเด้กดซื่อๆติกดไหม
ผมกดแล้ว
อ๋อ
เอออย่าตีลังกาล่มเด้อ ล่มเดี๋ยวผมปัวให้ ขนาดหมาน้อยอยู่บ้านผมก็ป่วยเอง ขอบคุณครับ
ผมใจเด้อครับเด้อ มือกล้อง สุดยอดเลย คุณพาน
อาเมื่อ ช่างภาพเขาเอาแล้ว
คุณพานทองของเรา
ช่างภาพแห่งคณะแพทย์แล้วเนี่ยไม่ผู้เดียวเนี่ยได้เนี่ย
ใกล้จะตายแล้ว <laughs> ฮ้อนเลย ขอบคุณความมีน้ำใจนั่งทา นั่งทาช่างภาพไปดิแม่
มาเร็วใครจะถ่ายรูป
วิดีโอครับเดี๋ยวจะมากองไม้ถ่ายให้
ป้าดมางานแท้พ่อใหญ่เจ้าเอาปลาคอมาปล่อยนั่นเนี่ย
อืมมันไปอยู่ตัวปลาคอ
ไปหาปลาเข็งเอาปลาเข็ง
ปลาคอไปอยู่หน้าเมืองซี่
ปลาเข็งมาปล่อยใส่กันปลาเข็งก็ปลาคอซะไปแล้วกันไป
โอ้กาแฟหอมครับ กาแฟหอมกาแฟหอม
นั่งรอตรงนี้นะ
สระมรกตครับ สระที่ สวยงาม เอาบ่เลือกตี ทั้งนี้ทั้งนี้กล้องทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนี้กล้องทั้งนี้
เด็กๆมาถ่ายรูปเร็ว
น้อยยังไม่เสียงนะ
ปนปน
เดี๋ยวมาขับรถไป
อย่าลุกเด้อนั่นลื่นเด้
We're gonna have a big sleep when we get back in the car.
เข้ามาปน
มาเจอลูกค่ะ น่ารักจังเลยเจ้าไทยพักออสเตรเลีย
ออสเตรเลียอ๋อ ออสเตรเลีย
ยายแก่อุ้มไม่ให้ใครอุ้มไม่เคยได้ขึ้นหอดร้านขึ้นหอดร้าน Take a photo, take a photo.
You saw a fish! Go again!
เอาหนึ่งสองสาม โอ้ยเป็นสุดยอด ลงได้บ่ละแม่
บ่อไทยเก็บไว้นี่แหละเดี๋ยวแป๊บเดียวครับ อันนี้กลุ่มผู้ช่วยเหลือตินี่หรือให้ผู้อยู่ในน้ำขึ้นมาช่วยเหลือ
แต่ว่าผู้ช่วยเหลือเวลามีใครจมน้ำไม่ต้องลงเลยนะ
โดดง
ตอนนี้นะครับเรากลับออกมาจาก สระมรกตแล้วนะครับ ก็มาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น เส้นทางลูกรังเป็น หินบดนะครับ ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง มาเส้นทางนี้เพราะว่าอยากกลับถึงรถเร็วนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะผู้คนที่เข้ามาเที่ยวก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เตรียมตัวเดินทางกลับที่พักครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมครับ